เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ หนีจากพวกกบฏ ข้อพระคำหลัก สดุดี บทที่หกสิบแปดข้อที่หก หก พระเจ้าทรงให้คนโดดเดี่ยวมีบ้านอยู่ พระองค์ทรงนำเชลยออกมาถึงความรุ่งโรจน์ แต่แน่ทีเดียว พวกกบฏอาศัยในแผ่นดินที่แตกระแหง อ่านพระคัมภีร์ กันดารวิถี บทที่สิบหกข้อที่หนึ่งถึงสามสิบห้า หนึ่ง โคราบุตรอิสฮา ผู้เป็นบุตรโคฮาต ผู้เป็นบุตรเลวีพาคนไปพร้อมกับดาธาน อาบีรัมบุตรเอลีอับ และโอนบุตรเปเลตซึ่งเป็นบุตรรูเบน สอง แล้วเริ่มต่อต้านโมเสส พร้อมกับผู้ชายอิสราเอลจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน ซึ่งเป็นผู้นำของชุมนุมชนที่เลือกมาจากที่ประชุม และเป็นคนมีชื่อเสียง สาม เขาทั้งหลายมาชุมนุมกันต่อต้านโมเสสและอาโรน กล่าวกับท่านทั้งสองว่า ท่านทำเกินเหตุ เพราะว่าชุมนุมชนทั้งหมดก็บริสุทธิ์ทุกๆคน และพระยาเวห์สถิตท่ามกลางพวกเขา ทำไมท่านทั้งสองจึงผยองขึ้นเหนือที่ประชุมของพระยาเวห์ สี่ เมื่อโมเสสได้ยินแล้วก็ซบหน้าลง ห้า ท่านจึงพูดกับโคราและพรรคพวกของเขาว่า พรุ่งนี้เช้าพระยาเวห์จะทรงสำแดงให้รู้ว่า ใครเป็นของพระองค์และใครเป็นคนบริสุทธิ์ และจะทรงให้คนนั้นเข้าใกล้พระองค์ ใครคือคนที่พระองค์ทรงเลือก พระองค์จะโปรดให้เขาเข้าไปใกล้พระองค์ หก จงทำอย่างนี้ ให้โคราและพรรคพวกของเขานำกระถางไฟมา เจ็ด จงเอาไฟใส่ลงไปพร้อมกับเครื่องหอมเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ในวันพรุ่งนี้ คนที่พระยาเวห์ทรงเลือกก็จะเป็นคนบริสุทธิ์ บุตรของเลวีเอ๋ย พวกท่านทำเกินเลยไปแล้ว แปด และโมเสสพูดกับโคราว่า พวกท่านผู้เป็นบุตรของเลวีจงฟัง เก้า การที่พระเจ้าของอิสราเอลแยกพวกท่านออกจากชุมนุมชนอิสราเอล เพื่อนำพวกท่านให้มาใกล้พระองค์ ให้ทำหน้าที่ในพลับพลาของพระยาเวห์ และให้มายืนอยู่ต่อหน้าชุมนุมชนเพื่อปรนนิบัติพวกเขานั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับท่านหรือ สิบ พระองค์ทรงนำท่านและพี่น้องทั้งหมดของท่าน คือบุตรหลานของเลวีมาใกล้พระองค์ และท่านทั้งหลายยังแสวงหาตำแหน่งปุโรหิตด้วยอีกหรือ สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นท่านและพรรคพวกของท่านประชุมกันก็เป็นการต่อสู้พระยาเวห์ ส่วนอาโรน เขาเป็นใครเล่าที่ท่านบ่นว่าเขา สิบสอง โมเสสส่งคนไปเรียกดาธานและอาบีรัมบุตรเอลีอับ แต่เขาทั้งสองว่า เราไม่ไป สิบสาม การที่ท่านนำเราออกจากแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์เพื่อจะฆ่าเสียในถิ่นทุรกันดาร และเพื่อท่านจะเป็นเจ้านายเหนือเราด้วยนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยอยู่หรือ สิบสี่ ยิ่งกว่านั้น ท่านก็ไม่ได้นำเราเข้าไปยังแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ ทั้งไม่ได้ให้เรารับที่นาหรือสวนองุ่นเป็นมรดก ท่านจะควักตาคนเหล่านี้ออกหรือ เราไม่ขึ้นไป สิบห้า โมเสสโกรธมากและกราบทูลพระยาเวห์ว่า ขออย่าทรงรับเครื่องบูชาของพวกเขา ข้าพระองค์ไม่ได้เอาลาของเขามาแม้แต่ตัวเดียว และข้าพระองค์ไม่ได้ทำร้ายพวกเขาสักคนเดียว สิบหก และโมเสสพูดกับโคราว่า ตัวท่านและพรรคพวกของท่านทั้งหมดจงมาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ในวันพรุ่งนี้ ทั้งตัวท่าน พรรคพวกของท่าน และอาโรน สิบเจ็ด ให้ทุกคนนำกระถางไฟของตนไป และใส่เครื่องหอมในนั้น แล้วให้ทุกคนนำกระถางไฟมาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ มีกระถางไฟสองร้อยห้าสิบใบด้วยกัน ทั้งตัวท่านและอาโรนต่างก็ให้เอากระถางไฟของตนไป สิบแปด ดังนั้นแต่ละคนจึงนำกระถางไฟของตนมา แล้วต่างเอาไฟและเครื่องหอมใส่ และพวกเขาไปยืนอยู่ตรงทางเข้าเต็นท์นัดพบพร้อมกับโมเสสและอาโรน สิบเก้า โคราก็รวบรวมชุมนุมชนทั้งหมดตรงทางเข้าเต็นท์นัดพบ และประจันหน้าท่านทั้งสอง แล้วพระสิริของพระยาเวห์ก็ปรากฏต่อชุมนุมชนทั้งหมด ยี่สิบ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและอาโรนว่า ยี่สิบเอ็ด จงแยกตัวจากท่ามกลางชุมนุมชนนี้ เพื่อเราจะผลาญพวกเขาเสียในพริบตาเดียว ยี่สิบสอง เขาทั้งสองซบหน้าลงกราบทูลว่า ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าแห่งวิญญาณของมนุษย์ทุกคน เมื่อคนเดียวทำบาป พระองค์จะทรงพระพิโรธต่อชุมนุมชนทั้งหมดหรือ ยี่สิบสาม พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า ยี่สิบสี่ จงพูดกับชุมนุมชนว่า จงออกห่างจากที่อยู่ของโครา ดาธาน และอาบิรัม ยี่สิบห้า แล้วโมเสสก็ลุกขึ้นไปหาดาธานและอาบิรัม และพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอลก็ตามท่านไป ยี่สิบหก โมเสสจึงพูดกับชุมนุมชนนั้นว่า ท่านทั้งหลายจงออกห่างจากเต็นท์ของคนชั่วพวกนี้ อย่าแตะต้องอะไรของพวกเขา มิฉะนั้นท่านทั้งหลายจะถูกกวาดไปกับการบาปทั้งหมดของเขาด้วย ยี่สิบเจ็ด ดังนั้นเขาทั้งหลายก็ออกห่างจากรอบๆที่อยู่ของโครา ดาธาน และอาบิรัม ส่วนดาธานกับอาบิรัมออกมายืนอยู่ที่ประตูเต็นท์ของตน พร้อมกับภรรยา บุตรชาย และลูกเล็กๆของเขา ยี่สิบแปด และโมเสสกล่าวว่า ดังนี้แหละท่านทั้งหลายจะทราบว่า พระยาเวห์ทรงใช้ข้ามาทำการทั้งหมดนี้ ข้าไม่ได้ทำตามอำเภอใจของข้าเอง ยี่สิบเก้า ถ้าคนเหล่านี้ตายอย่างคนปกติทุกคนที่ตายไป หรือมีเคราะห์ร้ายอย่างคนปกติมาถึงพวกเขา ก็หมายความว่าพระยาเวห์ไม่ได้ทรงใช้ข้ามา สามสิบ แต่ถ้าพระยาเวห์ทรงบันดาลสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้น และแผ่นดินอ้าปากกลืนพวกเขาเข้าไปพร้อมกับข้าวของทั้งหมดของเขา และเขาทั้งหลายลงไปสู่แดนคนตายทั้งเป็น ท่านทั้งหลายก็จงทราบเถิดว่า คนเหล่านี้ได้หมิ่นประมาทพระยาเวห์ สามสิบเอ็ด เมื่อท่านกล่าวถ้อยคำทั้งหมดนี้จบ แผ่นดินใต้ที่พวกเขายืนอยู่ก็แยกออก สามสิบสอง และแผ่นดินก็อ้าปากกลืนเขาทั้งหลายกับครัวเรือน และคนทั้งหมดของโครากับข้าวของทั้งหมดของเขา สามสิบสาม ดังนั้นเขาทั้งหลายพร้อมกับข้าวของทั้งหมดของเขาก็ลงไปสู่แดนคนตายทั้งเป็น และแผ่นดินก็ปิดเขาไว้ และเขาทั้งหลายก็พินาศไปจากท่ามกลางที่ประชุม สามสิบสี่ อิสราเอลทั้งหมดที่อยู่รอบๆพวกเขาได้ยินเสียงร้องของเขาก็พากันวิ่งหนี โดยกล่าวว่า เกรงว่าแผ่นดินจะกลืนเรา สามสิบห้า และไฟออกมาจากพระยาเวห์ เผาผลาญคนทั้งสองร้อยห้าสิบที่ถวายเครื่องหอมนั้น เนื้อหา การอ่านพระคัมภีร์วันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าแต่เต็มไปด้วยบทเรียนสำคัญมากมาย เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเพราะหลายคนต้องตายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยการเข้าร่วมกับพวกกบฏเพื่อรวมกลุ่มกันต่อต้านโมเสส ผู้รับใช้ของพระเจ้า การอ่านพระคัมภีร์เริ่มต้นด้วยการบอกเราว่าโครา ดาธานและอาบิรัม พี่น้องสองคน ได้ร่วมมือกันเพื่อเผชิญหน้ากับโมเสส หากท่านศึกษาเรื่องราวนี้อย่างละเอียด ท่านจะเห็นว่าการกบฏเริ่มต้นจากโครา เพราะในหลายข้อของบทนี้มีการใช้คำว่า โคราและพวกของเขา มีชายคนหนึ่งก่อกบฏที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปราว หนึ่งหมื่นห้าพัน คน การกบฏนั้นร้ายแรง เรื่องราวอาจแตกต่างออกไป หากคนอื่นๆที่กล่าวถึงในบทนี้ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมกับโคราในการกบฏเมื่อเขาเข้าหาพวกเขา พวกเขาควรห้ามปรามเขาจากการกบฏและแนะนำให้เขาให้เกียรติโมเสส พระเจ้าทรงตรัสกับใครก็ได้ แต่พระองค์ไม่ได้ทรงเลือกทุกคนให้เป็นผู้นำประชากรของพระองค์หรืออยู่แนวหน้าในการเคลื่อนไหวของพระองค์ หากโคราเข้าใจหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่โมเสสดำรงอยู่ บางทีเขาอาจจะไม่ยุยงให้เกิดการกบฏต่อต้านเขา ปัจจุบันนี้ ยังมีกลุ่มกบฏในพระกายของพระคริสต์ พวกเขาคิดว่าพวกเขารู้มากกว่าผู้นำทางจิตวิญญาณที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งให้ดูแลพวกเขา และมักเชื่อว่าพวกเขาควรอยู่แนวหน้าในสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำ หากพระเจ้าไม่ได้ทรงเรียกท่านให้ดำรงตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งในคริสตจักรของพระองค์ อย่าพยายามกดขี่ผู้ที่ดำรงตำแหน่งเหล่านั้น นอกจากนี้ อย่าพยายามทำงานในหน้าที่ที่พระเจ้าไม่ได้ทรงเรียกท่าน เพราะท่านจะยิ่งตกอยู่ในอันตราย กษัตริย์อุสซียาทรงเป็นโรคเรื้อนเพราะทรงพยายามทำงานในหน้าที่ที่พระเจ้าไม่ได้ทรงเรียก สอง พงศาวดาร บทที่ ยี่สิบหก ข้อที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด สิบหก แต่เมื่อทรงเข้มแข็งแล้ว พระองค์ก็มีพระทัยผยองขึ้นจนทำให้เสื่อมลง เพราะพระองค์ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์ และทรงเข้าไปเผาเครื่องหอมบนแท่นบูชาในพระวิหารของพระยาเวห์ สิบเจ็ด แต่อาซาริยาปุโรหิตเข้าไปตามหลังพระองค์ พร้อมกับปุโรหิตของพระยาเวห์ที่กล้าหาญอีกแปดสิบคน สิบแปด และเขาทั้งหลายขัดขวางกษัตริย์อุสซียาและทูลพระองค์ว่า ข้าแต่อุสซียาไม่ใช่หน้าที่ของฝ่าพระบาทที่จะเผาเครื่องหอมถวายแด่พระยาเวห์ แต่เป็นหน้าที่ของปุโรหิตที่เป็นลูกหลานของอาโรน ผู้ซึ่งได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ไว้เพื่อเผาเครื่องหอม ขอฝ่าพระบาทเสด็จออกไปจากสถานนมัสการนี้ เพราะฝ่าพระบาททรงล่วงเกิน และฝ่าพระบาทจะไม่ได้รับเกียรติจากพระยาเวห์พระเจ้าเลย สิบเก้า แล้วอุสซียาก็กริ้ว พระองค์ทรงมีกระถางไฟอยู่ในพระหัตถ์ที่จะเผาเครื่องหอม และเมื่อพระองค์กริ้วต่อพวกปุโรหิต โรคเรื้อนก็เกิดขึ้นที่พระนลาฏต่อหน้าปุโรหิตในพระนิเวศของพระยาเวห์ข้างแท่นเผาเครื่องหอม ยี่สิบ และอาซาริยามหาปุโรหิต และปุโรหิตทั้งหลายมองดูพระองค์ และดูสิ พระองค์ทรงเป็นโรคเรื้อนที่พระนลาฏ พวกเขาก็เร่งเร้าพระองค์ให้ออกจากที่นั่น และพระองค์เองก็รีบเสด็จออกไป เพราะว่าพระยาเวห์ทรงลงโทษพระองค์ ยี่สิบเอ็ด และกษัตริย์อุสซียาก็ทรงเป็นโรคเรื้อนจนถึงวันสิ้นพระชนม์ และเมื่อทรงเป็นโรคเรื้อนก็ประทับในวังที่แยกไว้ต่างหาก เนื่องจากพระองค์ทรงถูกตัดออกจากพระนิเวศของพระยาเวห์ แล้วโยธามพระราชโอรสของพระองค์ทรงเป็นผู้ดูแลพระราชสำนักและปกครองประชาชนของแผ่นดิน เมื่อผู้คนกบฏต่อลำดับชั้นที่พระเจ้าทรงแต่งตั้ง พวกเขาจะติดแหงกอยู่ในชีวิต เราอยู่ในยุคสมัยที่คนหนุ่มสาวบางคนคิดว่าพวกเขามีการเปิดเผยจากพระวจนะของพระเจ้ามาก พอที่จะพูดต่อต้านผู้อาวุโสฝ่ายวิญญาณในคริสตจักรได้ เมื่อบางคนมีผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดียจำนวนมาก พวกเขาก็เริ่มคิดว่าตนเองบรรลุถึงจุดสูงสุดทางฝ่ายวิญญาณแล้ว และสามารถพูดอะไรก็ได้ที่ตนเองต้องการ อย่างไรก็ตาม ความนิยมชมชอบและผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดียไม่เหมือนกับสิทธิอำนาจฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้ามอบให้ ท่านที่รัก หากมีพวกกบฏอยู่รอบตัวท่าน จงหนีไปให้ไกลจากพวกเขา เพื่อที่ท่านจะได้ไม่เข้าไปมีส่วนร่วมในการตัดสินของพวกเขา นอกจากนี้ หากท่านได้พูดจาไม่เคารพผู้ที่พระเจ้าประทานอำนาจให้นำคริสตจักร จงกลับใจเสียใหม่เดี๋ยวนี้ การกบฏเป็นสิ่งอันตราย และไม่เคยให้ประโยชน์แก่ใครเลย ข้อคิด ท่านกำลังสนับสนุนหรือคบหากับกลุ่มกบฏอยู่หรือไม่